ปืนใหญ่ส่อแววขายนูโน่ ตาวาเรสและโลคองก้าจบฤดูกาลนี้ สโมสรอาร์เซนอลมีแนวโน้มว่าจะขายนูโน่ ตาวาเรสและอัลเบิร์ต แซมบี้ โลคองก้าในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ตามรายงานจากเดอะไทม์ที่ระบุว่าอาร์เซนอลกำลังเฟ้นหามิดฟิลด์และแบ็กซ้ายคนใหม่ จากรายงานระบุว่า มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของทีมเดอะกันเนอร์เตรียมตัดสินใจที่จะขายนักเตะออกไปจากทีมมากกว่า สาม ราย โดยมีแนวโน้มว่าจะขายอัลเบิร์ต แซมบี้ โลคองก้าที่ย้ายไปเล่นให้ทีมคริสตัลพาเลสด้วยสัญญายืมตัว และนูโน่ ตาวาเรสที่กำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจที่โอลิมปิกมักเซทีมดังของลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยสัญญายืมตัว โดยตัวเขาเชื่อว่าการยืมตัวนั้นเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนานักเตะ โดยฟอร์มของตาวาเรสในฝรั่งเศสตอนนี้สร้างความสนใจให้กับหลายสโมสร และอาร์เซนอลก็หวังให้โลคองก้าสร้างความประทับใจให้พาเลสต่อไปเพื่อเพิ่มราคาค่าตัวของเขาในซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้อาร์เซนอลอาจจะเปิดรับฟังข้อเสนอสำหรับแบ็กซ้ายรายอื่นอย่างคีแรนเทียนี่ที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนาม หลังจากการเข้ามาของโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก และอีกคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตคือเอมิลสมิธโรที่มีอาการบาดเจ็บที่ขา และโฟลารินบาโลกันกองหน้าที่กำลังฉายแววในระหว่างการยืมตัวที่แรง ซึ่งเป็นรองดาวซันโวของลีกเอิงตอนนี้อีกด้วย